สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในเชิงรุก ห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน โดยร่วมกับครูกศนตำบลไร่รถ ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านหนองแจง หมู่ที่ สี่ ตำบลไร่รถ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมเด็กๆกับจิตอาสา ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอดอนเจดีย์ได้ให้การต้อนรับคณะนักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลดอนเจดีย์ในการดำเนินการจัดกิจกรรม จิตอาสาในห้องสมุดประชาชน ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรสกรอำเภอดอนเจดีย์ได้เข้าร่วมกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต ครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ ณ บึงบ้านโพ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน